รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมป๊อป ณัฐพงศ์ได้อีกครั้งนะครับและนี่คือรายการทั่วฟ้าคมนาคมไทยครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่ท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีที่พวกเราทุกคนมาอยู่ที่นี่ในวันนี้นั้นก็เพราะว่ากลุ่มบริษัทเดินเรือจากประเทศอิตาลีที่มีชื่อว่า Costa Cruise นะครับเป็นกลุ่มบริษัทการท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอิตาลีและเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการเดินเรือสำราญเบอร์หนึ่งในทวีปยุโรปเลยทีเดียวได้นำเรือเข้าเทียบท่าที่แหลมฉบังเป็นครั้งแรกและเรือลำนี้นั้นมีชื่อว่า Costa Victoria ครับวันนี้นั้นจะมีผู้โดยสารทั้งหมด สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ คนขึ้นบนเรือลำนี้และในนั้นจะเป็นคนไทยถึง หนึ่งพันแปดร้อย คนเลยทีเดียวด้านในนั้นจะสวยงามหรูหราสะดวกสบายขนาดไหนเราเข้าไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ในฐานะผู้บุกเบิกตลาดการเดินเรือสำราญในทวีปเอเชียแปซิฟิกกลุ่มบริษัทคอสตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคอสตาเอเชียนั้นได้เริ่มทำการบุกตลาดในประเทศไทยด้วยการมีท่าเรือเป็นของตัวเองที่แหลมฉบังครับซึ่งถือได้ว่าเป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยทำให้ประชาชนคนไทยนั้นสามารถที่จะขึ้นเรือสำราญขนาดใหญ่ที่ดีที่สุดในโลกได้จากประเทศไทยเองครับยิ่งไปกว่านั้นยังมีความเชื่อมั่นในศักยภาพว่าตลาดของไทยนั้นสามารถที่จะหาปริมาณนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพและจุดหมายปลายทางไปสู่ประเทศบ้านเรือนใกล้เคียงได้อย่างแน่นอนครับ สำหรับเรือ costa victoria ลำนี้นั้นเดินทางมาจากประเทศสิงคโปร์ตั้งแต่วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ และมาถึงประเทศไทยแหลมฉบังของเราในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมกำลังจะมุ่งหน้าต่อไปที่ประเทศกัมพูชา ประเทศเวียดนามหลังจากนั้นวนกลับมาที่เกาะสมุยและกลับมาที่แหลมฉบังของเราครับถือได้ว่าเป็นทริปที่น่าสนใจเลยทีเดียว บริเวณที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือบริเวณ main hall ของเรือ Costa Victoria นะครับเรือ Costa Victoria นั้นสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ดูเหมือนเก่านะครับแต่ว่าภายในนั้นได้รับการปรับปรุงใหม่ในปี สองพันสิบสาม ที่ผ่านมานี่เองนะครับจึงทำให้ภายในนั้นได้รับการตกแต่งอย่างดีเยี่ยมและหรูหราด้วยระดับที่ดีที่สุดคำว่าดีที่สุดของอิตาลีนั้นหมายความว่ามีทั้งรสนิยมและสไตล์ที่ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้เพื่อให้ผู้โดยสารทุกท่านนั้นสามารถรับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่เป็นอิตาลีบนท้องทะเลเรียกได้ว่าในทุกๆรายละเอียดจริงๆ ท่านผู้ชมครับและสำหรับห้องนี้นะครับก็มีชื่อว่า Panorama Suite นะฮะถือได้ว่ายังไม่ใช่ห้องที่ดีที่สุดนะครับแต่เท่าที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าดีแล้วก็หรูหรามากแล้วนะครับพอผมเดินเข้ามาเนี่ยนะครับก็มีเตียงตรงนี้นะครับและตอนนี้นะครับเหมือนกับว่ามีชุดรับแขกเล็กๆนะครับบริเวณชุดรับแขกเนี่ยนะครับก็จะมีแชมเปญ มีของว่างและผลไม้จัดเตรียมไว้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ private balcony นะครับเป็นระเบียงส่วนตัวภายในห้อง Panorama Suite ก็เรียกได้ว่าวิวเนี่ยนะครับ Panorama จริงๆครับ สำหรับเรือ Costa Victoria นะครับก็เรียกได้ว่ามีการตกแต่งในทุกๆรายละเอียดเนี่ยนะครับใส่ใจมากๆเลยทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็น indoor หรือ outdoor ก็ตามบริเวณที่ผมนั่งอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือบริเวณ rooftop ของตัวเรือแน่นอนครับมีวิวที่สวยงามมากๆที่สำคัญคือมีสระว่ายน้ำถึงสามแห่งด้วยกันในจำนวนนี้นะครับเป็นสระ indoor หนึ่งแห่งยิ่งไปกว่านั้นก็มีจากุชี่อีกสี่แห่งนะครับมีลู่วิ่งรอบเลยนะครับที่เหนือหัวผมเนี่ยนะครับมีสนามบาสเกตบอลวอลเลย์บอลเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่จริงๆสำหรับเรือ Costa Victoria มีความยาวมากนะครับสองร้อยห้าสิบกว่าเมตรใหญ่ประมาณกับเรือไททานิกในสมัยก่อนเลยทีเดียวนอกจากนี้ก็คือมีน้ำหนักมากถึง เจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อย ตัน มีลูกเรือ เจ็ดร้อย กว่าคนและสามารถจุผู้โดยสารได้ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ คน มีห้องพักทั้งหมด เก้าร้อยหกสิบสี่ ห้อง ในจำนวนห้องพัก เก้าร้อยหกสิบสี่ ห้องนี้นะครับ มีห้องพักคนพิการ หก ห้อง และวิ่งด้วยความเร็วปกติ ยี่สิบสอง นอต มีความเร็วสูงสุดถึง ยี่สิบสี่ นอต สำหรับเรื่องของอาหารบนเรือ Costa Victoria ลำนี้นะครับก็เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆจริงๆ เพราะว่านอกจากพื้นที่รับประทานอาหารหลักแล้วนะครับเราก็ยังมีร้านอาหารให้เลือกอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นอาหารแบบอิตาเลียน หรือว่าร้านอาหารแบบเอเชีย ถ้าหากว่าเราไม่คุ้นเคยกับอาหารฝรั่งนะครับและพูดถึงอาหารอิตาลีแล้วแล้วก็ถ้าหากว่าพาสต้าไม่อร่อยแล้วก็คงไม่ใช่สำหรับบนเรือ Costa Victoria ลำนี้อย่างแน่นอนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมครับสำหรับเรือสำราญระดับโลกที่มีชื่อว่า Costa Victoria นะครับเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่หรูหราและสวยงามจริงๆครับท่านผู้ชมครับที่สำคัญคือ Costa Victoria ลำนี้นั้นจะมีท่าเรือประจำอยู่ที่แหลมฉบัง ซึ่งทำให้นักท่องเที่ยวชาวไทยนั้นสามารถขึ้นเรือสำราญได้โดยง่าย ถือว่าเป็นการยกระดับการท่องเที่ยวทางเรือในประเทศไทยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาในช่วงนี้ก็หมดลงแล้ว แล้วพบกับสาระที่น่าสนใจจากทางรายการทั่วฟ้าคมนาคมไทยในช่วงต่อไปเลยนะครับ สวัสดีครับ